เมื่ออำนาจของกามราคะเข้าครอบงำหัวใจดวงใด มีอำนาจมาก ยกตัวอย่างเช่นว่า มีผู้ เขาเรียกว่ามีนายฝึกช้าง นายฝึกช้างเขาเรียกควาญช้าง พวกนี้จะมีคาถาบังคับช้างนะ พวกนายควาญช้างสมัยโบราณมีคาถาบังคับช้าง เขาสามารถบังคับช้างได้ดั่งใจนะ คือแบบสามารถบังคับช้างนี่ให้ไปจับไม้ฟืนที่ติดไฟ ที่มีถ่านแดงเต็มเลยนะ โดยคาถานี้เขาสามารถบังคับช้างนี่ไปจับไม้ฟืนนั้นได้ ช้างก็ยอมจับทั้งที่ร้อนนะ นายควาญช้างเหล่านี้ฝึกช้างไว้ดีแล้ว คือฝึกช้างจนเก่งแล้วจึงนำช้างนี้ไปถวายพระราชา ทีนี้ช้างที่เขานำไปถวายพระราชานั้นนะ เกิดตกมัน ช้างตกมันนี่คือช้างติดสัด นั่นหมายความว่าช้างนั้นถูกอำนาจของกามราคะครอบงำแล้ว คาถาที่เขามี ที่ว่าขลังนักขลังหนา ที่ว่าแน่นักแน่หนา ก็ไม่สามารถควบคุมช้างนั้นได้ จนพระมหากษัตริย์นั้นบอกว่า ควาญช้างนี้จะลอบทำร้ายพระองค์นะ จนเข้าใจอย่างนั้นว่า ควาญช้างที่เอาช้างมานี่เพื่อจะลอบทำร้ายกษัตริย์องค์นั้น ควาญช้างเลยบอกว่า ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อาการนี้เป็นอาการที่ช้างตกมัน แม้แต่คาถาของข้าพุทธเจ้านะ ที่ถือว่าดีว่าเลิศแล้ว ก็ไม่สามารถมีอำนาจเหนือกามราคะนั้นได้ พระมหากษัตริย์ได้ยินอย่างนั้นนะ ควาญช้างบอกว่า รอสักพักหนึ่ง รอให้อำนาจกามราคะนี้ลดลงสักหน่อยหนึ่งนะ เมื่ออำนาจกามราคะลดลงแล้ว ช้างนั้นจะตกอยู่ใต้นะ มนต์คาถาของข้าพุทธเจ้าเหมือนเดิม ทีนี้พระมหากษัตริย์ก็รอเพื่อพิสูจน์คำพูดของควาญช้างนั้น พอกามราคะหรือช้างที่มันตกมันน่ะมากๆ แล้วมันอ่อนกำลังลง ทีนี้ควาญช้างก็สามารถบังคับช้างนะ แม้แต่ด้นไอ้ท่อนฟืนที่ติดไฟ เมื่อใช้คาถาควบคุมช้าง ช้างตัวนั้นก็สามารถที่จะไปคว้าเอาได้เลยนะ มันสามารถที่จะลากไม้ที่มีน้ำหนักมากนะ สามารถที่จะบุกตะลุยข้าศึกอะไรได้หมดนะ ทำอะไรได้หมดดังที่ควาญช้างเป็นผู้บังคับนะ เห็นไหมว่าอำนาจของกามราคะมันแค่ไหน
ว่าอำนาจของกามราคะโยมเห็นแล้วว่ามันบีบเค้นมากนะมันทุกข์มากทรมานมากหากว่าเราไม่มีกำลังสติกำลังปัญญาในการที่จะสู้กับมันน่ะโอกาสที่เราจะพลาดพลั้งค่อนข้างจะมีเยอะ
เมื่อกามเข้าเล่นงานหัวใจของผู้ใดแม้แต่ความเป็นนักบวชก็ไม่เหลือ มันไม่ได้สนดีชั่ว อย่าพูดเลยว่าเขามีครอบครัวอยู่ ขนาดนักบวชเนี่ย นะ รู้ทั้งรู้ว่าการไปทำเช่นนั้นคือการทำลายตนจนล้มละลาย แล้วพูดง่ายๆคือเข้าถึง ถ้าเป็นมหาเศรษฐีมีสมบัติมากพอเกิดทำสิ่งนั้นก็คือล้มละลายหมดเลย ล้มละลายเลย นะ ขนาดนักบวชรู้ขนาดนั้นยังทนต่ออำนาจกามราคะนี้ไม่ได้ อย่าไปพูดเลยว่าเขามีลูกมีเมียอยู่มันจะสน ไม่มันไม่สน